ถ่ายไว้อยู่เนี่ย รอมึงมาเนี่ยเฮีย
อ่าไหนไหนไหนผมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหนครับไหนไหนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม นี่เราจะมาฆ่าไก่กันนะครับเฮ้ยไก่มาแล้ว
อ้าวมันมา เออ
เฮ้ยกูต่อยได้เว้ย เฮ้ยเฮียเลือดกูเหลือสิบเอ็ด
เออ
โอ้ยเฮีย งงเลยสัตว์เฮ้ยกูฆ่าตัวตายก่อนดีกว่าเฮีย เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเฮีย กูก็หาว่าเกรียนเนี่ย
คนเจ๋งคุณมาครับ แม่งปาระเบิด้ข้ามมาเลยครับ
โอ โดนด้วยฮะ นึกว่ามันจะปาปามาไม่ถึงเนี่ย
เออ
<laughs> มันจะกระโดดมาฆ่ากูเลยเหรอมันเนี่ย
มายังวะมายังวะ
มาแล้วมาแล้วอยู่สามตัวเลย
โอ้อยู่ตั้งไกลปาระเบิดไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเฮ้ยไปหนึ่งกูจะเกรียนมัน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เฮดช็อต
เฮ้ยแม่งจะลงมาต่อยกูเอ้ยแม่งจะมาต่อยกูเว้ย ไอ้เหี้ยนี่เขานึกว่ากระโดดถึงไอ้สัตว์กวนตีนนะ เดี๋ยวหัวยุบหัวยุบ
อุ้ย
จะโดดไปบวกดีวะ แม่งยังปามา
ปาหลังแล้ว
ไหนวะไหนวะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ไม่ตาย จังไรนี่
ทำไมไม่ตายวะ
ยังถึกอ่ะ กูต่อยไปสองหมัดอ่ะอุ้ย
มึง
โอ้
แหลกว่าไอ้เหี้ยมามาไอ้เหี้ยนี่
แหลกมันแหลก
เฮ้ย เออจริงจริง กูต่อยไม่ถนัดเลยเหี้ย
เฮ้ยเอ้ยหนีมาหนีไม่หนีขึ้นมาวะ
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงใจเย็นดิสัตว์กูอยู่ไกลเหี้ย มึงโดดลงมาช่วยกูด
เออหนีมาหนีมา
ิ ไอ้กดกด
ดูดิ ไอ้เหี้ยไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยกูแหลกมากๆเลยจริงๆ
ไอ้ปาระเบิดมาเว้ย
เลือดเหลือสิบเอ็ดอีกไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่ไม่จ้วงกู
เฮ้ยได้ตัวหนึ่งเว้ยเหี้ยโคตรฟุกเลยสัตว์
กูมาเต็มแล้ว ลงมาเถอะ
โอ้โหเล่นไม่เล่นไม่ได้เลยจริงๆออฟไอ้เหี้ย นอนเลยอะกูไอ้สัตว์
แฮกชั่น
เน็ตมึงสองขีดเองนะออฟ สัตว์ต่อยโตต่อยโต
โอ้
โอ้โหหัวแต่กูนึกว่าหมวกแม่งหลุดไอ้เหี้ย
ยืนต่อย
โหเน็ตมึงสามขีดเองเหรอวะเมื่อกี้คือเมื่อกี้สองเองไม่ใช่เอ้ยออฟหลัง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 
ไม่ตายอีกแก มึงถึกอะไรนักหนาเนี่ย
เออมาใส่หน้ากากมั้ง
โอ้โหเกี่ยวอะไรใส่หน้ากากคนระเบิด
เอ้ยมันมันไม่มีหน้ากากกันนะเว้ยเอ้ยมึงดูไหมเอ้ยโดนแล้วมะ
โอ้
ไม่โดนไอ้เหี้ยแม่งไม่มาแต่แม่งรู้ดีเอ้ยมาแล้วมาโอ้โห ออฟมึงรีบเกิดดิ ลอยหลังไว้ลอยหลังลอยหลัง เลยหลังไปเพื่อน
โอ้ อะไรอ่ะ
เอ็งโดนเล่นอีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้ยสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยต่อยไม่โดนเฮ้ย
หนีมาก่อนหนีมาก่อน
รอมึงนะมึงเลี้ยวขวาดิมาช่วยกูหน่อยมึงขึ้นบันไดไหมวะ ไอ้เหี้ยไม่เลี้ยวขวามาช่วยกูเลยเออมาเร็วออฟ บวกดิบวกดิ
โอ้ยังแหลกอ่ะ
โหข้างบนตัวข้างบนก็มีไอ้เหี้ยเอ้ยหนีก่อนดีกว่า
โอ้ มาเล่นกูแล้ว มันมาเล่นกูแล
ไอ้สั้ตว์ไอ้อีกทีกูตายแน่
วมันมาเล่น เฮ้ยมึงมึงไม่เข้าไปอีกทางนึงวะ
เฮ้ยแม่งต่อยกูไม่โดนเว้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเอ้ยตัวหนึ่งมันอยู่ในฐานไหมออฟไปฆ่าแม่งดิแม่งอยู่ในฐานอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เออเออครับ
ไอ้เหี้ยไม่ตายถึงที่หายเลย
กูมีวิธีเกลียแล้วมึงต้องวางระเบิดแล้วก็วิ่งหนีไปไม่งั้นมันจะตาม
กูลืมซื้อมาฮะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว แหมหมวกหลุด
ตุยหลังมันให้ อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยหลัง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  เฮ้ยไม่ตายจริงๆดิ
ต่อยแม่งโมมันไม่ตายเหี้ย เหี้ยยังแหลกอะ
เออเฮียกูก็แหลก เฮียอะไรวะ งงว่ะ
ต่อยกูเฉยเลย ทำอะไรอะ โอ้ย
สัตว์ปาระเบิดยัดแม่งเลย ไอสัตว์เอ้ยบันไดเต็มเลยออฟ ไอ้เชี่ยนี่เอ๋ยอ่ะ โอ้ยจะตามมันไปดีว่ะออฟข้างบนอ่ะมาจัดดีออฟ โอ้กูโดนเล่นอย่างเงี้ย ออฟเฮ้ยออฟเฮ้ย อยู่ไหนวะ ออฟข้างบนตัวนึงอ่ะมันแอบอยู่อ่ะ
เออช่างมันเถอะ เฮ้ยมึงโดดลงมาเข้าฐานนี่กูจะล่อ
เออรู้แล้วเนี่ยนะโดดโดด
เนี่ยเข้าตูนี้นะเข้าตูนี้เข้าตูนี้
เอ้ยตรงนั้นนั่นนี่เหรอ
เออตูนี้ตูนี้
เออเออเออเข้าแล้วกดดิ
ไอ้ควายไอ้รู
อะไร
้
ฮะ
ไอ้รู้ดิ
เอาแม่งรู้เหรอ
เออ
สัตว์กูตายแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยแม่งแม่งแม่งไม่เข้ากันไปเหรอวะ
เออ
โอ้โห ดูเลือดกูครับ
มึงมามึงมา
เฮ้ยมึงวางระเบิดไว้ดิ
มึงไหนมึงมาทางนี้
แล้วแต่วางไหนก็ได้
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยตายก่อนไอ้สัตว์เลยแม่งเยอะ
ตาย รอรอ นี่การรอครับ
โอ้โหเอาดูท่าตายกันดิโคตรโคตรกวนตีนเลยสัตว์ ไหนวะไหนวะ
เออ
ตายเหรอ
อุ้ย
ช่วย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 เอ้ยออฟวิ่งวิ่งมาตรงระเบิด
ต่อยกูอ่ะ
โอ้โหจัดสามไอ้เหี้ย
นี่คือการล่อคนนะครับจำเอาไว้
เฮ้ยโอ้โหระเบิด
แล้วมึงไงชอบไม่มาตรงระเบิดกูไอ้เหี้ย
เมื่อกูวิ่งไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ย มันไม่มาเองไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ <laughs> มันด่าเหี้ยอะไรวะ เอาเอามันด่าอะไรวะ
ไม่รู้แม่งไม่ได้อ่าน
โอ้โหเหี้ยอยู่อยู่ไม่ได้จริงๆอ่ะ
โอ้โห ต่อยกูนัดเดียวตายจัดต่อยแม่ง
กูอยู่ไม่ได้
เฮ้ยหนีหนีมาหนีมาที่เดิม
<laughs> แม่งแหลกแหลกเกินแหลกเกิน
หนีมาหนีมา
อยู่ไม่ได้จริงๆเออเออวันนึง
หนีมา เออขึ้นมางั้นแหละ
ติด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 วางไว้ดิ
มันมาแล้ว
เฮ้ยมึงดูดิมันมายังโอ้โหอย่าสอง
มาที่หนึ่ง
เออ
กวนตีนปาระเบิดโอ้อะไรวะ
เฮ้ยไม่ตายเว้ย โอ้ยหมวกหลุดไอ้เหี้ย
บอกแล้ว หนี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 อ้อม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 
เอ้ยเออเออเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เฮ้ยมันดัก
คงไม่ทันแล้วแม่งกูตายแน่ๆเลยออฟวางไว้ดิ
มาบันไดมาตรงบันได
เออวางไว้วางไว้ แม่งดักตัวหนึ่งว่ะ
ได้ตัวหนึ่งครับ
ไอ้เชี่ยนี่เขาไล่ฆ่ากูเว้ย จะบวกเดียววะ
หนีก่อน
สาดบวกแม่งเลย
เอ้ยหนีก่อน
เฮ้ย
ไหว
<laughs> โดนระเบิดไอ้เหี้ยแม่งปาโคตรแม่นเลย
โอ้ระเบิดระเบิดกากเกินเนี่ย
ไอ้สัตว์ชอบหนี <laughs> ไอ้เหี้ยนี่คนตีเลยสัตว์ เขาบอกไอ้ <laughs> เขาเขาหาว่าชอบหนีเว้ย
เอ้ย มีคนอยู่ข้างบนเปล่ามึงไม่อยู่ข้างบนวะกูวางระเบิดไว้
เออไม่รู้ไอ้เหี้ย ไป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 
ควรอะไรอ่ะ
ไอ้บวกไปเลยกูยัดระเบิดเดี๋ยวกูยัดระเบิด
เฮ้ยหนีหนีหนีมาหนีมา เอาใครตามกูมา
ไม่โดนเลยเหรอวะโหออฟ
ระเบิดกูอยู่ไหนวะ
กูโดนข้างหลังอ่ะ กดดิ
หมายถึงระเบิดกูอยู่ไหน
กูจะไปรู้ไหมมึงวางไว้ไหนอ่ะ
เออ
ข้างประตูหรือว่าตรงไหนอ่ะ
อืมกูเห็นแล้ว
เฮ้ยกูหนีก่อนกูหนีก่อนเนี่ย
กูต่อยมันไม่เคยตายเลยไอ้เหี้ย
แล้วระเบิดมึงอยู่ไหนมึงจำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้
โหโดน ยัดขวาทีตายเนี่ย
อย่าอย่าไปตรง
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ สัตว์เลยเล่นไม่นานเลย โอ้โหเยอะเลย
โอ้โหไม่มีใครโดนเลย
เออแม่ง
หนีไปฐานแม่งดีกว่าเหี้ย
เออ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 
เอ้ยเออมึงล่อไปล่อไปแล้วก็กลับมาที่เดิม
โอ้โหสอง <laughs> โคตรเกรียนเลยสัส เฮ้ยไหนอะไปถามมันดิ
กูล่อระเบิดตรงนี้นะสัตว์
เนี่ยวางตรงกำแพงเนี่ยเนี่ย
วางไว้แล้ว โอ้โหไม่ตาย
เฮ้ยมันไม่ตายวะ ไม่ตายนะออมเนาะ
โอ้ แหลกสัสสัส มันอยู่ข้างในก็มีนะ
โอ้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 
ปาไปเถอะ เอ้า
แหลกโอ้โหแหลกเหรอ เอาต่อยมันดิอยู่ในฐานอะเฮ้ยหนีก่อนเลยก็ได้
โอ้ต่อยอย่างไกลอ่ะ
กูจัดเองจัดหลังเอง
เฮียช่างช่างอุดอ่ะ
โอ้กูจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
หนีมาหนีมา
ใช้วิธีเกรียนก่อน
เอ้ยหนีมา
ไม่ตายด้วยเหี้ยใช้วิธีเกรียนนะ โคตรเกรียนเลย
โอ้ไม่ตายแก คือเคี้ยกันเนี่ย
ถ้าเล่นมีดเดี๋ยวเจอโปรแน่ออฟกูจัดเองหลังกูจัดเอง โอ้โห
เจโปเจโปโอ้ยมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออฟเดินลงมาดิ
มึงปามาข้างล่างดิปามา
มันไม่ลงมามันโอ้โหมันเดินลงมาตรงบันไดอ่ะ
ไอ้เหี้ยกลับก่อนกลับก่อนรอดมารอดมา
สาดบัวแม่งเลยไม่รู้ละ
รอรอมาแล้วดิเออรอรอไป รอมาดิ
สองวิแล้วไม่ทันละ
เอาใหม่เอาใหม่ตลกตลก
ไอ้เหี้ย ไม่กวนตีนเลยล่ะ
อืออะไรอ่ะ